ก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มียอดไลค์เกิน 1,000 นะครับผมขอแจกเป็นตัว TicWatchGTX ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้กับ subscriber ผมเลยนะครับผมหลายๆคนคงทราบดีนะครับว่าทาง TicWatch เนี่ยก็ทำ Smart Watch แบบ High End ออกมานะครับอย่าง TicWatchPro3 ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับผมเรียกว่าตัวนั้นนี่ก็ใส่มีอะไรใส่มาเต็มหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบอก Wear OS ก็ตามนะครับการ tracking ต่างๆ 24 ชั่วโมงเละเทะเลยนะครับผมคราวนี้ทาง TicWatch เขาก็ออกมาใหม่นะครับผมเป็นตัวเล็กๆเลยนะครับผมเหมาะกับคนที่ไม่ต้องการจะแบบpanic อะไรเยอะแยะนะครับผมก็ต้องการจะวัดแค่อะไรที่มันเป็น main หลักเท่านั้นนะครับผมการนอนนะครับการวัด heart rate นะครับผมแล้วก็การวัดก้าววัดการออกกำลังกายวัดแคลอรี่ที่ burn ไปต่างๆเฉยๆนะครับผมเหมาะกับคนที่แบบไม่ต้องการจะเครียดอะไรพวกนี้นะครับผมไม่ต้องการจะแบบโอ้โหต้องดู Data อะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมรู้แค่นั้นเนี่ยผมมองว่านะครับมันก็ทำให้คุณสุขภาพดีได้แล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องมาวัดความเครียดไม่จำเป็นต้องวัดออกซิเจนในเลือดนะครับผมซึ่งคนที่ผมรู้จักหลายๆคนนะครับก็เลือกที่จะซื้อ SmartWatch แบบราคาพันสองพันสามพันอะไรประมาณนี้นะครับผมไม่ต้องการจะลงทุนเยอะนะครับเหตุผลเป็นเพราะว่านะครับเขาไม่ต้องการจะมา panic นะครับผมเขาไม่ต้องการจะมาคิดเยอะนะครับว่าเอ้ยมันโอ้โหออกซิเจนเลือดฉันน้อยเกินไปนะครับผมช่วงนี้ฉันมีความเครียดขึ้นแบบผิดปกติอะไรประมาณนี้นะครับผมสิ่งที่คนส่วนใหญ่เขาเล่นกันนะครับก็แค่อาจจะลดน้ำหนักนะครับผมควบคุมอาหารควบคุมน้ำหนักพวกนี้นะครับควบคุมการ burn แคลอรี่ต่างๆนะครับผมดูว่าคุณออกกำลังกายเนี่ยคุณออกกำลังกายวันละแบบกี่นาทีกี่ชั่วโมงพวกนี้นะครับผมรวมถึงนะครับยังดูว่าตอนนอนเนี่ยคุณหลับจริงไหมนะครับคุณ deep sleep เท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับผมถ้าที่คนต้องการนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาดู base point กันจริงๆแล้วนะครับเกี่ยวกับการใช้ SmartWatch สมัยนี้นะครับก็เรียกว่าทุกคนเนี่ยหนึ่งเลยนะครับต้องการความง่ายในการใช้งานนะครับผมสองก็คือ Data มันไม่ต้องเยอะนะครับผมไม่ต้องมาดูกราฟเยอะไม่ต้องมาดูเลขเยอะอะไรพวกนี้นะครับผมสามก็คือราคามันต้องไม่แพงนะครับซึ่งผมก็เข้าใจได้ว่านะครับทำไม TicWatch เขาถึงคลอดตัวนี้ออกมานะครับผมทั้งที่เขาก็มีตัวเทพอย่างนั้นขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดทุกท่านอยากร่วมกิจกรรมนี้ก็ไม่ยากนะครับผมแค่กดไลค์คลิปนี้ไว้นะครับผมแล้วกด subscribe ผมไว้นะครับผมรวมถึงบอกผมด้านล่างด้วยนะครับว่าถ้าเกิดคุณได้ตัวนี้ไปแล้วนะครับผมตัว TicWatchGTX ตัวนี้เนี่ยคุณจะใช้งานยังไงบ้างนะครับผมคุณชอบอะไรเกี่ยวกับมันนะครับคุณจะเอาไปใช้วิ่งเอาไปใช้เดินเอาไปใช้นอนแล้วแต่เลยนะครับผมตามสบายเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับถ้าเกิดยอดมาถึง 1,000 ไลค์เมื่อไหร่นะครับผมก็จะมาไล่นั่งสุ่มคอมเมนต์ดูนะครับถ้าเกิดว่ามันลงมาที่คอมเมนต์ไหนเนี่ยผมก็จะตอบคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นั้นนะครับผมแล้วก็ให้ทุกท่านเนี่ยรายงานตัวเข้ามาในเพจขุยไผ่ไงจะใครล่ะนะครับแล้วก็นะครับผมจะส่งตัว TicWatchGTX ตัวนี้ไปหน้าบ้านท่านเลยนะครับผมจะได้ไปใช้งานกันนะครับซึ่งอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าทาง TicWatch ตอนนี้นะครับผมเขามี line up แบบเป็นตัว flagship ล่าสุดของเขานะครับผมซึ่งมันมี performance สูงมากๆเลยนะครับผมเป็นเรียกว่าโหดที่สุดตัวหนึ่งในตลาดเลยก็ว่าได้นะครับชื่อว่า TicWatchPro3 นะครับผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับถ้าเกิดใครอยากได้ตัวนั้นนะครับผมก็แจกเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะอยู่อีกคลิปหนึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับผมเผื่อทุกท่านอยากจะได้TicWatchPro3 ตัวท็อปอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าวันนี้เรามาพูดถึงตัว GTX นะครับผมซึ่งเป็นรุ่นน้องแบบน้องเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณเทียบ performance กันแล้วเนี่ยมันคนละแบบกันเลยนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า TicWatchPro3 เนี่ยมีข้อเสียหลักๆอยู่หลายจุดเลยนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องการใช้งานต่างๆนะครับผมTicWatchPro3 เนี่ยคุณต้องแบบว่ากดเข้าเมนูเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมบางคนอาจจะงงนะครับผมบางคนอาจจะมึนๆเลยพวกนี้ใช่ไหมครับผมตัว GTX ตัวนี้กลับกันเลยนะครับผมมันใช้ง่ายแบบคุณเลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนไปเลื่อนมาก็เข้าใจหมดแล้วนะครับผมมันมีฟังก์ชัน basic ทุกอย่างที่คุณสามารถจะทำได้เลยนะครับผมความที่มันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ customize ขนาดนั้นนะครับผมมันไม่ได้มีลูกเล่นเยอะขนาดนั้นนะครับส่งผลให้เวลาใช้งานเนี่ยมันใช้ง่ายมากเลยนะครับคือสไลด์อย่างเดียวครับสไลด์ขึ้นสไลด์ลงสไลด์ข้างๆอะไรประมาณนี้นะครับผมอยากวัด heart rate ก็กดเข้าไปในเมนู heart rate นะครับผมอยาก tracking การออกกำลังกายของคุณนะครับคุณจะปั่นจักรยาน คุณจะว่ายน้ำคุณจะอะไรมันมี option ให้คุณเลือกหมดเลยนะครับผมหรือว่าคุณจะอยากจะแบบจะนับเขาดาวก็ได้นะครับผมจะดูพวก weather ก็ได้นะครับว่าตอนนี้มันอุณหภูมิเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นฟังก์ชันการใช้งานปกติอยู่แล้วทุกวันนะครับผมใช้ง่ายมากๆเลยอันนี้ไม่เถียงเลยนะครับผม อีกอย่างที่สำคัญก็คือว่านะครับถึงแม้ว่า TicWatchPro3 เนี่ยจะเป็นหนึ่งใน SmartWatch ตัวท็อปนะครับผมที่เรียกได้ว่านะครับมีแบตเตอรี่ที่อึดที่สุดในตอนนี้เลยนะครับผมอึดกว่าตัว Samsung Galaxy Watch 3 นะครับผมอึดกว่าตัว Apple Watch 6 อีกนะครับผมซึ่งมันอึดมากๆเลยนะครับผมพวกนั้นเนี่ยอาจจะวัน 2 วันนะครับผม TicWatchPro3 ใน3วันนะครับอย่างไรก็ดีนะครับเวลาที่คุณใส่ Smart Watch แล้วใช่ไหมครับคุณไม่ต้องการจะมานั่งชาร์จตลอดนะครับผมแบบถึงแม้ว่าจะเป็น TicWatchPro3 ก็เหอะครับคุณก็ต้องมานั่งแบบ3วันคุณต้องมาชาร์จที3วันคุณก็ต้องมาชาร์จทีอย่างเงี้ยนะครับในทางกลับกันใน GTX ตัวนี้นะครับผมอย่างที่ผมลองมาการ tracking ของผมเนี่ยมันทุกวันเนี่ยมันทั้งวันเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมตอนแรกผมเอาออกมาจากกล่องเนี่ยแบตมัน 50%นะครับผมตอนนี้มันเหลือประมาณ 30กว่าเปอร์เซ็นต์นะคุณคิดสภาพด้วยกันนะครับผมมัน track โหดขนาดนั้นเลยนะครับผมเรียกได้ว่าใส่บ้างไม่ใส่บ้างก็จริงนะครับผมแต่ผมมองว่าการ tracking ของมันเนี่ยประหยัดพลังงานมากนะครับเพราะหนึ่งนะครับ resolution ของจออะไรมันไม่เยอะขนาดนั้นนะครับผมการเล่นอะไรเนี่ยมันไม่ได้ลื่นไหลขนาดนั้นนะครับมันไม่จำเป็นต้องมาเสียแบตเตอรี่การทำแอนิเมชันให้มันลื่นไหลพวกนี้นะครับผมรวมถึงอย่างที่ผมว่าไปนะครับผมมันวัดได้แค่ตัว heart rate นะครับผมมันวัดได้แค่การ sleep นะครับมันวัดได้แค่การเดินนะครับผมมันวัดได้แค่แบบเวลาที่คุณต้องการจะออกกำลังกายในแบบนั้นๆอะไรพวกนี้นะครับผมแค่นั้นเองนะครับมันก็เลยแบบไม่ต้องกินแบตอะไรเยอะแยะอยู่แล้วนะครับผมส่งผลให้เวลาที่คุณใช้งานตามปกติแล้วเนี่ยมันใช้งานได้นานมากเลยนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้โม้เลยนะครับผมแบบเอ้ยมาดูว่าทำไมแบตมันไม่หมดสักทีวะทำไมแบตมันไม่หมดสักทีวะอะไรประมาณนี้นะครับผมความที่มันเป็น OS ปิดนะครับผม OS ของทาง Mobvoi เขานะครับผมก็คุณไม่สามารถโหลดแอปเพิ่มได้นะครับคุณไม่สามารถโหลด Watch Face เพิ่มได้อะไรประมาณนี้นะครับไม่เหมือนกับทาง TicWatchPro3 นะครับผมที่มันสามารถโหลดมาจากไหนก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็น Wear OS นะครับผมมันค่อนข้างจะ global มากๆนะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยผมไม่ได้ใช้ Smart Watch ออกกำลังกายสักเท่าไหร่นะครับผมต้องบอกตามตรงแบบนี้นะผมก็เลยแบบตัวนี้เนี่ยคุณก็สามารถไปเปลี่ยนสายได้นะครับถ้าเกิดคุณไม่ชอบนะครับอยากจะให้มันดูหรูหราขึ้นนะครับคุณก็สามารถเปลี่ยนเป็นสาย stainless steel อย่างที่ผมใช้ก็ได้นะครับผมในกรณีเนี่ยผมใช้กับไอ้ TicWatchPro3 นะครับแต่ว่าคุณสามารถเปลี่ยนกับ GTX ได้เหมือนกันนะครับผมมันก็แล้วแต่คนชอบไปนะครับหรือว่าคุณจะไปเปลี่ยนแบบให้มันเป็นแบบเบาๆเลยนะครับผมเป็นสายผ้าสายหนังสายอะไรก็แล้วแต่นะครับผมสามารถ customize ได้หมดเลยนะครับรวมถึงว่านะครับจุดเด่นหลักๆอีกอันนึงก็คือเรื่องการกันน้ำนะครับผมทาง TicWatch บอกผมว่านะครับคุณขุยไผ่ใส่ได้เต็มที่เลยนะครับจะฉีดลงพื้นนะครับจะกระจุยกระจายจะอะไรยังไงแล้วแต่เลยนะครับผมจะโยนลงน้ำอะไรเงี้ยสบายเลยนะครับเหตุผลเป็นเพราะว่านะครับผมใน TicWatchGTX ตัวนี้นะครับผมมันน้ำหนักเบาแล้วหนึ่งนะครับผม component ข้างในมันไม่ค่อยได้ซับซ้อนอยู่แล้วนะครับผมฟังก์ชันมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นใช่ไหมครับผมแล้วก็ยังกันน้ำได้ดีอีกต่างหากนะครับไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นเลยนะครับผมทะเลเนี่ยผมยังไม่เคยลองเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ารุ่นแบบนี้ผมมองว่าลงทะเลก็ลงได้แป๊บหนึ่งนะครับผมอาจจะลงได้ไม่นานขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกลือมันติดอะไรพวกนี้อาจจะสแกนได้ไม่ค่อยดีนะครับสักเกลือได้ครับผมสักคลอรีนได้นะครับนี่ก็เป็นเหตุผลหลักๆนะครับว่าทำไมหลายๆคนเลือกซื้อ SmartWatch ที่แบบฟังก์ชันไม่ค่อยเยอะนะครับผมราคาไม่ค่อยสูงอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งถ้าเกิดคุณมองแบบนี้แล้วนะครับคุณก็จะเห็นว่าการที่เขาทำ SmartWatch ที่ราคาแบบนี้ขึ้นมานะครับผมตัดฟังก์ชันหลายๆอย่างจาก flagship ออกไปเนี่ยแล้วทำให้มันเบาๆนะครับผมใช้งานง่ายพวกเนี้ยมันค่อนข้างจะ make sense มากๆเลยนะครับผมแล้วผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าหลายๆคนนะครับชอบซื้อ SmartWatch ที่มันราคาไม่แพงอยู่แล้วนะครับผมเพราะมันอยู่ตรงข้อมือนะครับผมไม่ต้องการจะแบบให้มันสวยให้มันอะไรนะครับต้องการจะแบบ robust นะครับผมไปวิ่งไปอะไรเนี่ยไปต่อยมวยไปอะไรเนี่ยไปชนนู่นนี่นั่นเนี่ยมันสามารถทำงานได้ปกตินะครับผมมันสามารถ tracking ได้ปกติอะไรประมาณนี้นะครับผมอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าคุณเสียหลายฟังก์ชันก็จริงนะครับผมจากรุ่น flagship นะครับคุณไม่ได้รู้ออกซิเจนในเลือดนะครับผมคุณไม่ได้รู้ความเครียดของคุณนะครับผมคุณไม่ได้มีเครื่องคิดเลขนะครับ คุณไม่ได้มีการคุยกับ Siri นะครับผมคุณไม่ได้มีลำโพงฟังเพลงอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ก็อย่างว่านะครับผมว่าฟังก์ชันเหล่านั้นเนี่ยมันเป็น additional ทั้งนั้นเลยนะครับผมมันเป็นฟังก์ชันนะครับผมที่ทำให้คุณต้องมานั่งดูกราฟทุกวันนะครับต้องมานั่งดูตัวเลขทุกวันอะไรประมาณนี้นะครับว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมช่วงนั้นคุณเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้แคร์กับเฮ้ยต้องมันเป๊ะจริงๆนะครับผมต้องออกซิเจนเป๊ะจริงๆต้องความเครียดเป๊ะจริงๆนะครับผมอะไรพวกเนี้ยคุณก็ไม่จำเป็นต้องซื้อรุ่นท็อปก็ได้นะครับเพราะว่าคุณอาจจะเสียดายนะครับผมเพราะซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใช้นะครับผมซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ดูอะไรประมาณนี้ก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับผมในความคิดของผมนะหลายๆคนต้องการแค่นอนนะครับผมหลายๆคนคุยกับผมเนี่ยคอมเมนต์ของผมบอกผมเนี่ยนอนนะครับผมวิ่งเดินลดน้ำหนักแค่นี้นะครับผมซึ่งน้อยคนมากๆที่บอกผมนะครับว่าพี่ผมต้องการจะเช็คความเครียดโดยเฉพาะนะครับผมต้องการจะเช็คออกซิเจนในเลือดโดยเฉพาะอะไรพวกนี้นะครับผมเรียกว่าน้อยมากๆนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการออกกำลังกายและส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็ต้องการราคาไม่แพงนั่นเองนะครับผมเอาละครับผมคราวนี้เรามาคุยกันเรื่องแอปพลิเคชันของเขาบ้างนะครับผมแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยชื่อว่า Mobvoi นะครับผมเป็นตัว M แบบนี้นะครับผมคุณกดเข้าไปปุ๊บแบบนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่านะครับผมมีต่ออยู่ 2 ตัวเลยนะครับเป็น TicWatch GTX 500 นะครับผมกับไอตัวPro 3 ตัวนี้นะครับผม ใน GTX เนี่ยมันก็จะมี Watch Face Center นะครับผมเวลาคุณกดเข้าไปแล้วเนี่ยคุณสามารถเลือกได้นะครับผมแบบเหมือนกับว่าเป็น additional จากตัวไอ้ Smart Watch ตัวนี้อันเดียวนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณดูในนี้อย่างเดียวเนี่ยมันจะมีให้เลือกน้อยมากนะครับผมคุณมาเลือกดูในนี้นะครับมันก็จะมีมากขึ้นอีกนะครับผมให้คุณเลือก Watch Face ต่างๆได้นะครับผมมันก็หลากหลายดีนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้นะครับเพราะว่าคุณไม่สามารถไปโหลดมาแบบจากไหนก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่ามันเป็นข้อจำกัดของมันนะครับอ่ะอีกอันนึงจะเป็น Smart Mode นะครับผมมันก็จะบอกว่าเออคุณต้องการจะ detect ไอ้ heart rate ของคุณตลอดเวลาไหมนะครับผมจะมี tilt to wake ไหมนะครับจะเปิด do not disturb mode ไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมพูดออกมานะครับผมออกมาปุ๊บก็จะเป็น smart reminder อันนี้นะครับผมมันก็จะมี call notification นะครับผม SMS alert นะครับเวลามีคนโทรมาคุณสามารถให้บอกได้ว่าเออมันให้มันสั่นๆได้นะครับผมแต่ว่าคุณไม่สามารถคุยโทรศัพท์ได้นะแต่ว่ามันสั่นๆได้นะครับบอกว่ามีคนโทรมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณจะวางสายไหมอะไรประมาณนี้นะครับผม แอป alert เนี่ยก็จะมีเด้งขึ้นมาที่ผมทำให้ดูนะครับว่ามันจะมีแอป YouTube เด้งขึ้นมานะครับแต่ว่าอย่างที่เราเห็นไปนะครับว่ามันยังไม่ค่อย support ภาษาไทยสักเท่าไหร่นะครับผมก็มันยังเป็นฟอนต์แปลกๆอยู่นะครับอีกอันนึงนะครับก็คือ more setting นะครับผมคุณกดเข้าไปแบบนี้นะครับก็จะมี Find Watch นะครับผมกดปุ๊บนะครับมันก็จะเด้งนะครับผมก็จะสั่นๆตรง watch ของคุณนะครับผมให้ดูว่า watch ของคุณอยู่ที่ไหนนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น Screen Light on Time นะครับผมคือตัวที่บอกว่าเอออยากให้มันจะค้างประมาณกี่วินะครับผมหลังจากที่คุณยกขึ้นมาดูแล้วนะครับผมในกรณีเนี่ยมัน10 วินะครับซึ่งคุณไม่สามารถปรับแต่งได้ในตัวไอ้ GTX ตัวนี้นะครับคุณต้องมาปรับแต่งในโทรศัพท์ของคุณนะครับผม 24 hour clock นะครับผม language อยากได้อะไรก็แล้วแต่เลยนะครับ temperature unit แล้วแต่นะครับผมปุ๊บถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูนะครับว่าวันวันหนึ่งเนี่ยคุณทำอะไรบ้างนะครับผมคุณกดเข้าไปใน fitness แบบนี้ครับปุ๊บมันก็จะบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยวันที่ 18เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมแต่ถ้าเกิดจะให้ครบๆเนี่ยผมอยากให้ดูวันที่ 16 มากกว่านะครับผมปุ๊บปุ๊บ 16 แบบนี้นะครับผม burn ไปทั้งหมด 360 แคลอรี่นะครับผมต่อมาเนี่ยนะครับผมก็จะเป็น heart rate นะครับผมเวลาคุณกดเข้าไปปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นเลยนะครับว่ามัน peak สุดตอนไหนนะครับผมต่ำสุดตอนไหนนะครับผมและในเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงนั้นๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมไอ้ขีดๆที่หมายความว่าแบบเออมันก็จะอยู่ในช่วงนี้นะครับผมอย่างเช่นตอนประมาณสัก5โมงเนี่ยมันก็จะอยู่ในช่วงแบบ115 100อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม จนต่ำๆก็ประมาณสัก70-80 อะไรเงี้ยนะครับมันก็จะบอกคุณว่าในช่วงเวลานั้นๆเนี่ยของชั่วโมงเนี่ยมันวิ่งประมาณเท่าไหร่นะครับผมก็ค่อนข้างจะละเอียดมากๆเลยนะครับอ่ะออกมานะครับผมคุณเห็นไหมครับว่าผมเดินไปทั้งหมด 4,000 กว่า step เลยนะครับผมระยะทางทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบ3กิโลนะครับผมค่อนข้างจะละเอียดมากๆเลยนะครับผมอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะแบบออกกำลังกายเพื่อจะลดน้ำหนักนะครับผมดูแลสุขภาพนู่นนี่นั่นนะครับผมไม่ต้องการจะมาวัดความเครียดไม่ต้องการจะอะไรอยู่แล้วนะครับผมเวลาที่คุณเดินเนี่ยมันจะขึ้นเป็นแบบค่อนข้างจะ real time เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณเดินแล้วคุณดูใน SmartWatch ของคุณเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น 9999 นับไปเลยนะครับผมค่อนข้างจะแม่นครับ real time เลยนะครับผมอีกอันนึงก็คือ sleep นะครับผมแล้วคุณกดไปปึ้งนะครับมันจะบอกคุณเลยนะครับว่าคุณใส่นอนวันไหนบ้างนะครับผมแล้วคุณก็มากดดูนะครับผมเช่นในกรณีเนี่ยผมให้ดูวันที่ 16 นะครับผมปึ๊บเข้าไปนะครับผมนอนทั้งหมด 5 ชั่วโมง 57 นาทีนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับเพราะปกติเนี่ยผมนอนประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ awake เนี่ยทั้งหมดแบบ 23 นาทีนะครับผมREM นะครับผม 6 นาทีนะครับผมเป็นคนไม่ค่อยนอนฝันเท่าไหร่นะครับผม light sleep ชั่วโมงชั่วโมง 50 นะครับ deep sleep ของผมเนี่ย3ชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับผม <laughs> ใครที่ sleep ได้มากกว่านี้ก็บอกผมด้วยแล้วกันนะครับผมผมก็จะได้ไปถามนะว่าคุณทำยังไงนะครับผมเพราะว่าปกติ deep sleep เนี่ยถ้าเกิดนอนได้ประมาณเกินครึ่งเนี่ยก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับอันต่อมาก็จะเป็น sleep heart rate นะครับว่าในช่วงนั้นเนี่ยตอนคุณนอนเนี่ยมันมี heart rate เท่าไหร่บ้างนะครับผม average เนี่ยก็ประมาณ 60 กว่านะครับผมไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้อะไรมากมายนะครับผม